5 การลงทุนยอดฮิตในปี 2022 มีอะไรกันบ้าง เรามาฟังกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ซื้อสลากออมทรัพย์ค่ะ ความเสี่ยงต่ำใช้เงินลงทุนจำนวนน้อยนะคะ แถมยังได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีโอกาสถูกรางวัลเหมือนกับลอตเตอรี่อีกด้วยค่ะ อันดับที่2นะคะ ลงทุนเปิดกิจการเล็กๆนะคะ เป็นการลงทุนจากเวลาว่างนะคะ เพื่อตอบสนอง passion ในชีวิตนะคะ หรือจะสร้างกิจการเพื่อรองรับวัยเกษียณค่ะ ซึ่งการเปิดกิจการเล็กๆนะคะ มีทั้งแบบคิดใหม่ทำใหม่เกาะกระแสหรือจะซื้อแฟรนไชส์ก็ยังได้เลยนะคะ อันดับ 3 ซื้อกองทุนรวมหรือหุ้นนะคะ ปี 2565 นี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ รอเวลาฟื้นตัวนะคะ เศรษฐกิจไทยประเมินว่าจะขยายตัวอยู่ในกรอบที่ 4.0 ถึง 4.5% ดังนั้นการลงทุนในหุ้นและการลงทุนจึงเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ อันดับที่ 4 นะคะ ลงทุนกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ เทรนด์ใหม่มาแรงตั้งแต่ปี 2564 นะคะ ถึงแม้จะมีการข่าวเกี่ยวกับการเก็บภาษีอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังคาดการณ์ว่าก็ยังเป็นตลาดที่ร้อนแรงอยู่นะคะ เพราะว่าวัยรุ่น Gen Z นะคะ ยังคงชื่นชอบกับสินทรัพย์ดิจิทัลอันนี้เป็นอย่างมากนะคะ อันดับสุดท้ายน่าสนใจที่สุดเลยนะคะ กับการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เนื่องจากผลกระทบจากโควิดนะคะ ราคาอสังหานะคะ โดยเฉพาะพวกคอนโดอาจจะมีลดลงบ้างนะคะ ประมาณ 10% นะคะ ดังนั้นจึงเป็นจังหวะที่ดีของนักลงทุนนะคะ ที่จะซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่านะคะ ถ้าต้องการโปรโมชั่นดีๆนะคะทำเลดีๆนะคะ แวะมาดูกับโครงการเราได้นะคะ กับโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ ขอบคุณค่ะ